บรูโน่ยิงโคตรสวยเดกอาแม็กไกวฟอร์มหลุดตัดเกมแข้งแมนยูเกมเจ๊าเอเวอร์ตัน ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพลาดเก็บสามคะแนนสำคัญอย่างน่าเสียดายจริงๆนะครับ หลังโดนยิงช่วงทดเวลาบาดเจ็บในเกมเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอกับเอเวอร์ตันไปสามประตูต่อสามเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา ทั้งที่เป็นฝ่ายนำถึงสองครั้งสองคราด้วยสกอร์ สองศูนย์ และ สามสอง ซึ่งในนัดนี้ครึ่งแรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นดีมากๆแต่มาย่ำแย่ในช่วงครึ่งหลังโดยเฉพาะเกมรับที่เสียประตูกันแบบง่ายๆและนี่คือผลสอบของลูกทีมโอเลกุนาโซชาในแต่ละคนในแมตช์แมตช์นี้นะครับ เริ่มต้นที่ดาบิดเดกาได้รับไปห้าคะแนน โดนสามตุงแทบไม่ได้เซฟแม้แต่หนเดียวนะฮะต้องรับผิดชอบไปเต็มๆในจังหวะเสียประตูที่เคตากที่ปัดบอลออกมาเข้าทางของอับดุลไลกูดูเล่ซ้ำเข้าไปง่ายๆนะครับในนัดนี้นะฮะเป็นฟอร์มร่วงจริงๆนะฮะสำหรับดาบิดเดกาได้รับไปเพียงแค่ห้าคะแนนเท่านั้นเอง อารอนวานปิสกาได้รับไปเจ็ดคะแนนมีผลงานโดยส่วนตัวที่น่าพอใจนะครับทำได้ดีพอในเกมรับแถมดูมีการพัฒนาอย่างชัดเจนในเรื่องของเกมรุกนะครับวันนี้ในแผงกองหลังตัวเขาเล่นได้เด่นที่สุดได้รับไปเจ็ดคะแนน วิกตอร์ลินเดเลฟได้รับไปหกคะแนนทำได้ดีในการรับมือกับลูกโด่งในหลายๆครั้งทว่ามีปัญหาในการยืนตำแหน่งและมีส่วนร่วมในจังหวะเสียประตูโดยเฉพาะลูก สองสอง ที่มงสกัดจังหวะแรกไม่ดีนะครับ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ได้รับไปห้าคะแนน ฟอร์มตกต่ำกว่ามาตรฐานมีส่วนร่วมทั้งสามประตูที่ทีมเสียไปโดยเฉพาะลูกโดนเจ้า สามสาม ที่ยืนคุมลายไม่ดีรวมๆแล้วมีปัญหาผลสำคัญในการรับมือกับโดมินิก คัลเวิร์ตเลวินวันนี้เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานนะฮะได้รับไปเพียงแค่ห้าคะแนนสำหรับแฮร์รี่ แม็กไกวร์ ลุคชอได้รับไป หกจุดห้า คะแนน ทำได้ดีในเรื่องเกมรุกนะครับเป็นคนแอสซิสต์ให้กับแม็กทูมิเน่มงทำประตูขึ้นนำ สามสอง และมีจังหวะเกือบยิงเองได้ด้วยแต่แต่ว่าเรื่องเกมรับกลับทำไม่ดีมีส่วนร่วมกับการเสียประตูแรกและประตูที่สามนะครับวันนี้ก็ได้รับไป หกจุดห้า คะแนน สกอตต์แม็กทูมิเน่ได้รับไป เจ็ดจุดห้า คะแนน โดดเด่นทีเดียวนะครับในแดนกลางมีบทบาทต่อเกมสูงแถมมงท่ายากในจังหวะช่วยทีมขึ้นนำ สามสอง นะครับ บอบาได้รับไป หกจุดห้า คะแนน น่าเสียดายที่เจออาการบาดเจ็บเล่นงานตรงต้นขาขวานะครับจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามในช่วงท้ายครึ่งแรกแต่ทว่าทำได้ดีพอสมควรกับช่วงเวลาเกือบ สี่สิบ นาทีที่อยู่ในสนามนะครับก็ต้องเช็คอาการบาดเจ็บอีกทีหนึ่งนะฮะโอ้โหบอบาบาดเจ็บเนี่ยเสียหายหลายแสนนะครับ เมสันกรีนวูดได้รับไป หกจุดห้า คะแนนใช้ความเร็วและความพลิ้วปั่นป่วนแนวรับทีมเยือนได้พอสมควร ทว่าสร้างอันตรายไม่ได้มากทั้งเกมมีโอกาสยิงแค่หนเดียวเท่านั้นนะครับบรูโน่ เฟอร์นันด์สได้รับไป แปด คะแนนนะครับแล้วก็เป็น Man of the Match นะครับในแมตช์นี้ให้กับปีศาจแดง ทำได้ดีเยี่ยมเหมือนเดิมในการเป็นตัวขับเคลื่อนเกมรุกสร้างสรรค์โอกาสได้ถึง สาม ครั้งซึ่งมากที่สุดภายในทีมและยิงได้โหดสุดๆกับประตูขึ้นนำ สองศูนย์ ในช่วงนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับก็ฟอร์มโดดเด่นเช่นเคยนะฮะสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันด์สแต่ก็ไม่สามารถ ช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเก็บ สาม คะแนนสำคัญอันล้ำค่าไว้ได้นะครับเสียดายจริงๆ มาคัส แรชฟอร์ดได้รับไป หกจุดห้า คะแนน สร้างความปวดหัวแนวรับทีมเยือนไม่น้อยแต่ก็ยังคงทำได้ไม่ค่อยดีในเรื่องของการตัดสินใจรวมถึงความเด็ดขาดในการจบสกอร์ทว่าเปิดบอลได้แม่นยำสุดๆในจังหวะอาซิสต์ให้กับเอนิสันคาวานี่มงทำประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะฮะ เอนิสันคาวานี่ได้รับไปเจ็ดคะแนนก็ประตูให้กับทีมขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ได้อย่างยอดเยี่ยมโดยรวมมีผลงานที่น่าพอใจในบทบาทหัวหอกตัวเป้าก็วันนี้นะฮะมีสกอร์แล้วนะครับสำหรับเอลมาทาดอร์แต่ก็ไม่สามารถช่วยทีมคว้าสามคะแนนสำคัญไว้ได้นะครับน่าเสียดายจริงๆ ต่อไปเราไปดูผู้เล่นตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่เฟรชแทนปอวบานในนาทีที่สามสิบเก้าได้รับไปเพียงแค่ห้าคะแนนเท่านั้น ยืนคุมฮาเมดโรดริเกซไม่ดีในจังหวะเสียประตูตีเสมอ สองสอง แถมยังต้องพัฒนากันอีกเยอะทั้งเรื่องการยิงประตูและลูกเปิดนะครับในวันนี้ฟอร์มร่วงลงไปเลยฮะสำหรับเฟสได้รับไปเพียงแค่ห้าคะแนนนะครับไม่สามารถช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับ อักเซลตวนเซเบ้แทนเมสันกรีนวูดในนาทีที่เก้าสิบบวกสองนะครับก็ไม่สามารถให้คะแนนได้นะครับเนื่องจากเวลาไม่เพียงพอ เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของกุนซือโอเลกุนนาร์โซชากันหน่อยนะครับ สื่ออวยกันไปเองโซชาเชื่อแมนยูยังไม่ใช่ทีมที่ลุ้นแชมป์ลีก ยังไม่ดีพอโอเลกุนนาร์โซชานะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้ปีศาจแดงยังคงไม่ดีพอที่จะถูกยกให้เป็นทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้หลังโดนยิงทดเวลาบาดเจ็บในเกมเจ๊าเอเวอร์ตัน สามสาม พร้อมพูดถึงจังหวะที่ดาบิด เดเคอามีส่วนทำให้ทีมเสียประตูในช่วงต้นครึ่งหลังนะครับ โอเลกุนนาร์โซชานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าทีมของตนยังไม่สามารถถูกมองเป็นทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้หลังล่าสุดนะครับทำได้แค่เปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอกับเอเวอร์ตันไปสามประตูต่อสามในวันเสาร์ที่หกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ เกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจบครึ่งแรกด้วยการขึ้นนำไปก่อน สองศูนย์ จากการทำประตูของเอนิสันคาวานี่ในนาทีที่ยี่สิบสี่และเป็นบรูโน่ เฟอร์นันด์สในนาทีที่สี่สิบห้าทว่าช่วงต้นครึ่งหลังเอเวอร์ตันได้มาสองประตูติดๆจากอับดุลไลกูดูเล่นในนาทีที่สี่สิบเก้าและฮาเมสโรดริเกซในนาทีที่ห้าสิบสองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับในนาทีที่เจ็ดสิบปีศาจแดงขึ้นนำอีกครั้งเป็น สามสอง จากการโหม่งของสกอตต์แม็กทูเน่ดูเหมือนว่ากำลังจะเก็บสามแต้มเข้ากระเป๋าแล้วนะครับแต่ทว่าในนาทีที่เก้าสิบบวกสี่ทอฟฟี่สีน้ำเงินตามมาตีเสมอเป็นสามประตูต่อสามและแบ่งแต้มกลับบ้านได้สำเร็จจากการยิงของโดมินิก คัลเวิร์ตลูวินส์ ผลเสมอในนัดนี้นะครับทำให้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่รั้งอันดับที่สองมีคะแนนเพิ่มเป็นสี่สิบห้าแต้มจากการลงแข่งขันยี่สิบสามนัดซึ่งตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงที่ลงเตะน้อยกว่าสองนัดอยู่สองแต้ม เราไม่ได้พูดถึงเรื่องการคว้าแชมป์ลีกเลยเราไม่ควรถูกมองเป็นทีมไล่ล่าแชมป์ด้วยซ้ำนั่นเป็นสิ่งที่พวกคุณก็คือสื่อพูดกันเองโซชากล่าวเรากำลังพัฒนากันเป็นทีมซึ่งรอดูกันต่อไปว่าเราจะไปถึงจุดไหนแต่ก่อนอื่นเราต้องหยุดเสียประตูง่ายๆแบบนี้พวกเขายิงตรงกรอบแค่สามครั้งและได้ประตูทั้งสามลูกมันเป็นอะไรที่น่าผิดหวังมาก จังหวะที่เสียประตูตีไข่แตก หนึ่งสอง ในช่วงต้นครึ่งหลังดาบิด เดเคอาผู้รักษาประตูคนเก่งเจอวิจารณ์หนักที่ปัดบอลออกมาไม่ดีจนอับดุลไลกูลูเลตยิงซ้ำเข้าไปง่ายๆแต่ทว่าโซชาเลือกที่จะไม่โยนความผิดไปให้เดเคอาคนเดียวผมไม่อยากจะโทษใครทั้งนั้นในจังหวะที่เสียประตูแต่เราก็รู้ดีว่าเราสามารถเล่นกันเป็นทีมได้ดีกว่านี้นายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดระบุทิ้งท้าย ก็น่าเสียดายจริงๆนะฮะก็เรียกได้ว่าเสียคะแนนไปในช่วงไม่กี่นาทีก็จะหมดเวลาแล้วนะฮะโอ้โหแฟนบอลเซ็งจริงๆนะครับ นี่คือตัดเกรดนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและก็บทสัมภาษณ์ของโอเลกุนนาร์โซชานะครับแฟนๆปีศาจแดงมีความคิดเห็นกันอย่างไรครับเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปอย่างสุภาพเช่นเคยนะฮะ